สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กันกับเกม Red Dead Redemption 2 หรือเกมแดนทรชนคนชำระบาป 2 นะครับ อยู่กันใน EP ที่ 14 แล้วนะครับผมเล่นไปเล่นมาจำ EP ไม่ได้แล้ว <laughs> ตัวเองเล่นไปถึง EP ไหนนะครับ เพราะว่าเป็นการอัดแบบติดต่อกันนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมจะมาทำ quest ตระกูลเกรนะครับ ตรงส่วนของคาริก้าฮอลล์นะโหดูแบบเป็นพื้นที่ที่แบบใหญ่มาก เป็นไร่เป็นสวนใหญ่มากครับ นี้ผมเดินทางมาโอ้เป็นฮอลอะไรสักอย่างเป็นเหมือนบ้านคฤหาสน์ใหญ่มาก ตรงนี้ต้องการอะไรไอ้หนู แสดงตรา ผู้ช่วยนายอำเภอคำ
Sheriff's order.
สั่งจากนายอำเภอน่ะ
He wanted me to have a word with some folk on the property.
เขาอยากให้ฉันเข้าไปคุย กับคนข้างใน
I'm recently deputized.
แต่เป็นผู้ช่วยนายอำเภอ เห็นไหม
Deputized?
ผู้ช่วยงั้นเหรอแต่ว่าลีคงเมา
And I suppose
แน่ๆตอนเขามอบตำแหน่งให้
drunk when he did it? Look, you can come in, but
นายเข้าไปได้แต่ไม่ต้องมาคุยกับฉัน
with me. Obliged.
ซึ้งใจว่ะ โอเคครับ น่าจะเป็นคนของตระกูล เกรนะครับ
What are you waiting for? The sheriff?
เมื่อรออะไรอยู่นายอำเภอเหรอ <laughs> คนตีซะแล้ว เดี๋ยวก็เจอหรอก เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ บอกเลย เดี๋ยวเจอ เอาละครับ ผมมาถึงจุดแล้ว ทีนี้ตัดมาตรงนี้ แล้วให้ไปตรงไหน ต้องเข้าไปข้างในไหม ถามคำถามครับ
Hey,
ผมขอถามหน่อยสิ
I was hoping you'd talk a moment.
ขอเวลาแป๊บนึงได้ไหม
I'm a student of the history of the region, and,
ฉันเป็นนักเรียนประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์
I ain't the one to speak to.
ฉันไม่ใช่คนที่ ต้องคุยด้วยถาม
Try Master Beau.
ท่านโบสิ
Think he's down there by the wood store.
คิดว่าเขา อยู่ตรงนั้นกระท่อมไม้ น่ะ
Boy's got all the time in the world.
ชายผู้มีเวลาว่างเหลือล้น โอเคครับ ให้เราไปคุยกับโบนะ ขี่ม้าไปแล้วกัน กระท่อมไม้อยู่ตรงไหน โห พื้นที่บ้านใหญ่มากครับ น่าจะรวย นี่แหละมั้งคนชื่อโบ ตระกูลนี้ โอเค โบเกร โอเคครับ
Huh. I'll see you at the sheriff's office.
ฉันเห็นนายที่ สำนักงานนายอำเภอนี่ อ๋อ คนนี้คุ้นๆอยู่ quest ที่ EP หนึ่งที่ว่าผมที่ว่าไปช่วย
Excuse me, friend.
งานนายอำเภอตอน
We friends?
แรกเลยอะ
Not yet, but he is hoping.
I guess.
We don't get a lot of traveling men here, and suddenly there's a whole phalanx of mysterious but strangely helpful Yankees stop place.
พวกเราไม่ค่อยมีนักท่อง เที่ยวอยู่ดีๆก็ แวะมาทำตัวคุ้นเคย ไม่ทันไรก็เริ่มมีความลับ จากการ เป็นคนแปลกหน้าแสนดีมาช่วยเหลือที่นี่
Is there?
มีด้วยเหรอ
What are you doing here?
นายมาทำอะไรที่นี่
I'm just looking for work.
Well,
ฉันแค่มองหางานทำ
looking for something.
หรือมองหาบาง สิ่ง
Don't worry, your secret's safe with me.
ไม่ต้องกังวล หรอก
What secret?
ความลับนายจะปลอดภัย
I got a secret of my own.
ความลับอะไร
Are you secretly normal?
ฉันก็มีความลับ เหมือนกัน แล้วมันพิเศษไหม
Excuse me.
Never mind.
ยังไงนะ เปล่าไม่มี อะไร
Thing is, I don't care if you kill the whole lot of us and the Braithwaites.
เรื่องของเรื่องก็คือ ฉันไม่ สนถ้านายจะฆ่าพวกเราและก็พวกเบสเวด
I don't want to kill anyone.
ผมไม่ได้จะฆ่า ใคร
I love her, you know.
Love who?
ฉันรักเธอรู้ไหม รักใครอ่ะ
Penelope.
เพเนโลปี้
But it's impossible.
แต่มันเป็นไปไม่ได้ก่อนนะ
Well, love tends to be complicated.
รักคนบ้านไกล เอาใจยาก
She's a Braithwaite.
เธอเป็นเบรดเวด
I'm Beau Gray,
ส่วนฉันโบเกรลูกชายของทาวิชเก
son of Tavish Gray, nephew of Lee Gray, the sheriff,
ร หลานของลีเกร นายอำเภอ
grandson of old Murdo Gray.
เหลนท่านทวดเมอร์โดเกร
We Grays have been loyal to the state and murderous to the Braithwaites for so long now, no one can even quite explain why.
พวกเรา เกรได้รับความไว้วางใจจาก รัฐ และก็ บาดหมางกับพวกเบรดเวดมา นาน นานจน ไม่มีใครบอกได้ว่าเรื่องอะไรแล้วเนี่ย
Beyond blind loyalty
ความภักดีที่มืดบอด
and stupidity,
และมันโง่ มาก
I'm supposed to be loyal to some nonsense while
ฉันควรจะ ภักดีกับเรื่องไร้สาระนี่ ในขณะที่เธอ
she's a Amazing.
เธอมันน่าทึ่งนะ
She's like a woman from the future.
เป็นเหมือนผู้หญิงที่มาจากอนาคต
She's like
เธอเหมือน
tomorrow, if tomorrow turns out fine.
วันพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้เป็นวันที่ดี
Well,
นะ
I'm sorry for your predicament.
ก็เสียใจด้วยนะ กับเรื่องของนาย
Would you help?
ช่วยผมหน่อยได้ไหม
I don't want to get involved.
ฉันไม่อยากมีส่วนในเรื่องของแก๊งคู่อริ
Gang feud seems unseemly.
มันดูไม่เข้าท่า
I'll pay. I've got money.
ผมจ่ายให้ได้นะ ผมมีเงิน
Grays, we've always got money.
พวกเราเกย์เรามีเงินอยู่แล้วไม่มีสมอง
No brains, mind, but money.
ความคิดแต่มีเงิน
Well, in that case.
I know she loves to sit out in the gazebo on the edge of the Braithwaite property.
ก่อนนะ ในกรณีนี้ ฉันรู้ว่าเธอ ชอบนั่งอยู่ศาลาข้างนอก อยู่ สุดเขตพื้นที่ของเบรดเวส
Take her this letter
เอาจดหมาย นี้ให้เธอ
and this bracelet,
แล้วก็สร้อยคอครับ
please.
ได้โปรด โอเค ได้ <laughs> มอบจดหมายรักเห รอโอเค
And look out for their guards. They're worse to strangers than our guard.
ระวังพวกกาดเอาไว้นะ พวกเขาไม่ต้อนรับคนแปลกหน้า ก็ไม่ต้อนรับแล้วแหละตอนเนี้ย เมื่อกี้ไม่ต้อนรับแล้ว
So long,
<laughs> แอบเข้าไปในพื้นที่
and good luck.
ลาก่อนแล้วขอให้โชคดี มันอยู่ไกลไหม ผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ อ๋อ เบสเวสเมเนอร์ ตระกูลไม่ค่อยถูกกันก็อยู่ตรงข้ามมีแค่ทางรถไฟขั้นกลางไว้แค่นั้นเอง <laughs> งั้นผมต้องใช้ม้าแล้ว เรียกม้ามาครับ มาไอ้หนู ได้เวลาไปมอบสารให้กับคนนี้แล้ว โบเกรนะครับ หลงรักหญิงสาวที่ชื่อเพเนโลปี แต่ว่าอยู่คนละตระกูลกันนะ ก็พูดยากนะครับเรื่องแบบนี้ งั้นเราต้องแอบเข้าไปในพื้นที่คฤหาสน์ของเบรดเวต ตระกูลเกรใหญ่ขนาดนี้ อยากจะรู้ว่าเบรดเวตจะเป็นแบบไหนนะครับ ไป ไปก่อนนะหนุ่มๆ โอ้โหถือปืนกันทุกคน ผมถึงว่าตอนที่ทำ quest ระหว่างเมืองโรสปะกับวิ่งไปวิ่งมาผ่านแถวเนี้ย คนชอบออกมายืนยิงปืนกัน ออกมายืนยิงปืนไล่คนนู้นคนนี้น่าจะสองตระกูลนะครับ ระหว่างเกรกับเบดเวตไปเราต้องแอบเข้าไปในพื้นที่นะครับ ไหนเอ่ย ยังไม่ถึง แต่ช่วงนี้หญ้าเขียวมากสวยๆ เอาละเข้ามาแล้วเรา เข้ามาในบริเวณไร่ ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยตระกูลนี้ พื้นที่เยอะมากครับ หลายไร่เลยเนี่ย อันนั้นน่าจะเป็นคฤหาสน์หลักปะทางขวามือ ผมคิดว่าน่าจะใช่ โอ้ บ้านใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าผมว่าทางตระกูลเกรน่าจะใหญ่กว่าปะคุณจะถูกสังเกตได้ง่ายจากหลังม้า ลงจากม้าและเคลื่อนไหวเงียบๆ เพื่อไม่ให้เป็นที่น่าสนใจ โอเคครับ ได้เลย เราต้องไปหาเพเนโลปี้ เราจะไม่ใช้อาวุธนะครับกาดอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยโหแล้วพื้นที่แบบหมอกลง ไอหมอกหนามาก เฮ้ยกาดเฮ้ย เดี๋ยวมีคนเห็นครับ อ๋อ โอเค มันจะมีสัญลักษณ์กาดอยู่นะ หลบข้างหลังนะครับ แอบหลบเข้าพื้นที่ไป อยู่ตรงนู้นนะครับ หญิงสาวที่ชื่อเพเนโลปี้ ไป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 โอ้ยกาดมากาดมากาดมา ไม่เห็นหรอกกาไม่เห็นหรอกระยะการมองเห็นน่าจะสั้นนะครับ คนบุกรุกพื้นที่ใครวะ อ้อมแล้วกันอ้อมหน่อย อ้อมหน่อยอ้อมหน่อย น่าจะเห็นม้าเราหรือเปล่านะครับ สับครับสับผมสับสับแหลก ไม่มีสัญลักษณ์ของกาดอยู่แถวนี้ นั่นไงตรงนั้นปะต้นไม้ใหญ่ๆ ผมว่าใช่ศาลาตรงนั้นแน่นอน โหนี่ ดันด้นว่ายน้ำข้ามเกาะ เพื่อส่งจดหมายและสร้อยคอให้กับ ผู้หญิงอันเป็นที่รักของ โบเกร นี่เราต้องทำอะไรถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> โคตรทุ่มเทอาร์เดอร์ โอ้ยเหนื่อยครับเหนื่อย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 เดี๋ยวหาอะไรกินแป๊บนึง เพิ่มพลังงานหน่อย โอเคกินเนื้อ ได้แล้วครับ โอเคอยู่ที่นี่นี่เองเพเนโลปี้เฮ้ยเหนื่อย มาถึงสักที ไม่มีกาดใช่ไหมแถวนี้ ตรงนี้มีม้าอยู่ตัวหนึ่งน่าจะเป็นม้าของเพเนโลปี้ มันเป็นท่าเรือนะครับตรงนี้ เอ๊ะมาถึงละ สวัสดีแม่นาง
Are you Penelope Braithwaite?
คุณคือเพเนโลปี้เบรดเวต
Why, yes, I am.
ทำไมเหรอฉันเอง
I've got a letter for you.
ผมมีจดหมายมาให้คุณ ว่าหน้าตาสวยอยู่นะครับเนี่ยแล้วก็โยนให้เลย
And a gift.
ของขวัญ
A letter and a gift. Well, we don't even know each other.
<laughs> จดหมายกับของขวัญ เรายังไม่รู้จักกัน
Ha! Well, it's not from me, it's from,
เลยคือว่าไม่ใช่จากผม หรอกมันมาจากโบใช่ไหม
From Beau. Oh,
โอ้
he is so...
เขาช่าง
Strange.
พิลึกคน
Yes, he's a little strange, but also so human.
ก็ใช่เขาก็แปลกอยู่หน่อยๆแต่ก็เป็นคนหนึ่ง
The rest of our families are
คนที่เหลือในตระกูล
stuck in the dark ages, or,
ที่ติดอยู่ในยุคมืด หรือไม่
well, I don't know,
ไม่รู้สิ
cave people, perhaps.
มนุษย์ถ้ำหรือมั้งบางที
Beau's different,
โบเขา แตกต่าง
but if they find out,
ถ้าพวกนั้นรู้เรื่อง
they'll kill him and send me to live someplace awful, like
คงจะ ฆ่าเขา แล้วก็ส่งฉันไปอยู่ที่น่ากลัวอย่างยิ่ง
Ohio.
โอไฮโอ
Have you ever been to Ohio, sir?
คุณเคยไปโอไฮโอหรือเปล่า
No.
Well,
ไม่เคยครับ
neither have I, but my uncle has a factory there.
ก็นะ เหมือนกันเลยแต่ลุงฉันมีโรงงานอยู่ที่ นั่น
He was sort of the black sheep
เขาเป็นเหมือนแกะดำ
on account of having left, but now they tolerate him because he's a vicious snob.
จากคนที่เหลือตระกูล พวกนั้นต้องอดทนกับ พฤติกรรมของเขาเพราะ เขาเป็นพวกเจ้าชู้
Families are
ครอบครัวมันช่าง
they're something else.
เสียสติกันไป หมดเลย
You got a family, sir?
คุณมีครอบครัวไหมคะ
No, not really.
ไม่ก็ไม่เชิงครับ
Well, they tolerate him because of the money.
แล้วพวกนั้นก็ต้องยอมเขาเพราะเรื่องเงิน
But me, with my ideas above my station, they can't stand.
แต่กับฉัน ที่มีความคิดต่างออก ไปพวกนั้นกลับรับไม่ได้
That sounds pretty complicated.
ฟังดูซับซ้อนนะ ผม
I don't know quite what to say.
ไม่รู้จะ พูดยังไงดีอะ
Well, nothing to say except I hope they all rot.
ไม่ต้องพูดอะไรหรอกค่ะเว้นแต่ขอให้เขาเน่าตายกันให้หมด
I don't,
ฉัน
well,
ไม่ก็นะ
maybe a bit.
อาจจะนิดหน่อย
But here,
แต่เอานี่
if you see Beau again,
ถ้าคุณเจอโบอีก ช่วยส่งนี้ให้เขาจะได้ไหมกูอีกแล้วเหรอแน่นอน
will you give this to him?
<laughs> โอ้ นี่กูเป็น messenger ใช่ไหมเนี่ยออกจากพื้นที่โดยไม่ถูกพบเห็น โอเค แล้วผมจะไปยังไงอะ ผมต้องว่ายน้ำปะเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะผมขออนุญาตดูแผนที่แป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ แผนโอ้โห ถ้าจะออกเนี่ยผมว่าทางออกที่ง่ายที่สุดก็คือมาทางฝั่งนี้ เพราะกาดอยู่ตรงนี้ต้องออกมาทางนี้ถ้าข้ามน้ำนี่ลำบากนะว่ายน้ำไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมต้องออกไปทางนู้น ขอดูแผนที่อีกทีโอเคต้องออกทางนี้แหละ ล่อไปเรื่อยๆว่ายน้ำเลย เฮ้ยแรงยังหมดปะเนี่ย เฮ้ยแรงหมดชิบหายแล้ว จมน้ำปะเนี่ยอย่าเพิ่งจมนะเพื่อนเอ้ยดีนะ ขึ้นสู่บกทัน ผมขออนุญาต กินนิดนึงครับ เพิ่มพลังแล้วก็ อ่ะ นี่ หมากฝรั่งโคเคน เพิ่มพลังวังชาให้เรานะครับ โอ้ผมต้องก้มๆมาทางนี้แหละแล้วเดี๋ยวเราค่อยเรียกไม้ทีนึงนะครับ รอโอเคออกแล้วภารกิจสำเร็จนะครับ ส่งจดหมาย ของเพเนโลปี้ให้กับโบนะ เดี๋ยวขอดู quest หน่อยสิถึงตัวเพเนโลปี้โดยไม่ถูกพบเห็น อ้าวคือผมโดนเห็นเหรอสำเร็จภายใน3 นาทีแสดงว่าเจอมาแน่นอน ก็เลยไม่สำเร็จนะครับเรียกมาโอเคจบ quest ตรงนี้ไป แล้วก็ให้ไปหาโบนะครับ ไปแล้วก็ไปหาโบต่อเอาจดหมายของเพเนโลปี้ไปให้โบนะ มาลูกมาอยู่ไหน หนูหวีผม แม่เจ้า คุณแม่อะไรอะเสียงใครอะ เพเนโลปี้อีนางบ้าน้องสาวตระกูลเอ้า ฉันฉี่รถอีกแล้ว เดี๋ยวเสียงใคร ในนี้เหรอ ฉันเกลียดแก ใครวะ น้องสาวของเพเนโลปี้เหรอ ทำไมต้องล่ามโซ่ไว้อย่างเงี้ย
Who are you?
แกเป็นใคร
Who's out there?
ใครอยู่ข้างนอก
There.
มีคนอยู่ข้างนอก
What do you want?
แกต้องการอะไร ส่องสิ อุ๊ยอุ๊ย โอ้ย ฉันจะกลับไปบ้าน อะไรวะ ตรวจสอบหน่อยไอ้แกสารเลว คืออะไรอ่ะ พบหญิงสาวสติไม่ดีหน้าตาประหลาดถูกขังอยู่ด้านนอกของบ้านความลับที่ซ่อนอยู่ของคฤหาสน์
1, 2, 3, 7, 6,
1 2 3 7 6 4 5 11
4, 5, 7, 2, 1, 2, 10, 3,
คนอังกฤษเพี้ยนนั่นให้อ๋ออันนี้เป็น
5, 1,
short note ที่เราจดไว้นะครับโอ้ อาเธอร์ก็วาดรูปสวยเหมือนกันเลยเนี่ยแต่ว่าหน้าตาเป็นงี้จริงเหรอหัวล้านเลยอะแล้วก็ลูกตาดูไม่ปกติ
4, 13, 29, 13, 8, 9, 3,
น่าจะเป็นคนเสียสติอาจจะเป็นน้องสาวของเพเนโลปี้ก็ได้นะครับ
1, 2, 4, 7, 5, 9, 1,
โอเค
1, 1.
1
เรามองเห็นหน้าปะอ๋อนั่นไงมองเห็นอยู่
1 2 3 7 6 3
ทางเงี้ยมอง โอ้ย
5 11 2
เป็นเหมือนเป็น
1 2
ปากแหว่งเพดานโหว่นะครับแล้วก็ผมหัวล้าน
10 3 4 5 8 13 14 3
โดนจับมาขังไว้นี้น่าสงสารเหมือนกันนะ แต่
1 2
คือเขาอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วนะครับ
1 2 3 4
ต้องเอาเธอไว้ที่นี่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
4 7 3 4
ภูมิหลังเป็นยังไงบ้างนะ
1 2
โอเคงั้นเราก็ ไปครับ เอาของไปให้โบ ตอนแรกผมก็นึกว่าเสียงใครว่าเสียงผู้หญิงจากไหน
Hey, you! Get off this property!
โทษทีครับ โทษที โทษที โทษที
Yeah, keep on moving. Keep on.
ไปซะ ไปซะ ผมไม่ยุ่งอยู่แล้วครับ เฮ้ย โอ้โห มันเอาเลย มันยิง มันยิง มันยิงว่ะ มันยิงว่ะ เอาดิ งั้นเดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปในเขตของบ้านเกรนะ โดนยิงนะ ไม่รู้นะ ถ้าตามมา อย่าหาว่าไม่เตือน ตามมาไหมน่ะ ไม่รู้ว่าตามมาหรือเปล่า คิดว่าไม่น่าตามนะครับ
That's my boy.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งก่อนละ <laughs> ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น กระโดดข้ามเลยเอ้ย โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บไปหาตระกูลเกรกันครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน ระยะทางก็ไม่ได้ห่างมาก มีแค่ทางรถไฟกั้นกลางไว้ ในตระกูลเกรนะครับ ใหญ่มาก ตระกูลเมดเวดก็ใหญ่เหมือนกันนะ แต่ผมมีความรู้สึกว่าตระกูลเกรเนี่ยจะดูพื้นที่มากกว่านะครับ ใหญ่กว่า
You're good.
ธุรกิจตระกูลเกรผ่านได้ คุณทำได้ดี โอเคครับ ผมจะไปทางนู้นแล้วกันนะ ทำไมมันให้ผมอ้อมวะ โอเค โบอยู่นี่ ถึงแล้วครับ น่าจะอยู่ข้างใน นั่นไง จริงด้วย ผมมาแล้ว ไป เอ้ย เหนื่อยนะเนี่ย
You got my money?
เอาเงินมาให้ฉันไหม
Sure. Did she give anything?
แน่นอน เธอได้ฝากอะไรมาไหม
For me?
ให้ฉันไหม
Yes.
มีสิ
Might I have it?
ขอฉันได้ไหม
Sure.
แน่นอน เอา ไปสิแต่ต้องจ่ายเพิ่มนะ
It'll cost you.
อาเธอร์ เอ้ย ฉันไม่ อยากใจร้าย
I can't be bothered. Here, take it.
รับไป
Thank you, Arthur.
แหมเกือบจะเหลี่ยมแล้ว <laughs> ขอบคุณอาเธอร์
Thank you.
นายช่าง ขอบคุณ เอ้ย
My God.
พระเจ้า
What a woman.
ช่างเป็นยอดหญิง เธอช่างไปโดนหาที่ตายแน่ๆ
This'll get her killed for sure.
What?
ฮะ
Women Suffrage.
งานประท้วงของผู้ หญิง
Round here, they don't even like men voting.
คนแถวนี้เขา ไม่ชอบให้มีการลงคะแนน
Bring back the monarchy given half a chance.
พวกเขาอยากได้การปกครองแบบกษัตริย์กลับ มา
Progress is a dirty word in these parts.
การ พัฒนาเป็นสิ่งที่หยาบช้าในเรื่องแบบนี้
Unlike incest.
อยากจะร่วม ประเวณีพี่น้อง
Excuse me? I don't want to marry my cousin Matilda.
ยังไงนะ ฉันไม่อยากแต่งงาน
I want to marry Penelope.
กับญาติ ฉันอยากแต่งงานกับเพเนโลปี้
But they'll
แต่พวกนั้น
kill her at one of those rallies they're holding.
จะฆ่าเธอถ้าไปชุมนุมในเขตของพวกเขา
They've done it before. Mister, you gotta help.
พวกเขาเคยทำมาแล้ว คุณผู้ชาย
No, I'm afraid I don't want no part.
คุณต้องช่วยนะ ไม่
I'll pay.
เกรงว่าจะ ไม่ได้ฉันจ่ายให้นะครอบครัวฉันเรายังมีเงิน
My family, we've still got some money.
เฮ้ย
Fine.
ก็ได้
Just no more runaround letters.
แต่ไม่เอาจดหมายรักแล้วนะ
Thank you.
ขอบคุณ
Come on.
เร็วเข้า
Better get going.
เราต้องรีบไปแล้วไปขึ้นมาไปครับแล้วก็ตามโบไป
Mount up, all right.
นำเลย ไปที่รถเห รอ
Come on! Come on! And take the road to town.
เราจะไป รอบๆเขตบ้านแล้วจะถนนเข้าไปในตัวเมือง เนี่ยนำไปเลยฮะ อาเธอร์ผู้มีแต่ให้ ช่วยเหลือเต็มที่นะครับ ผมจะเล่นแบบเป็นคนดีนะผมจะไม่ทำร้ายชาวบ้านถ้ามันไม่จำเป็นจริงหรือว่าถ้ามันไม่ได้ผิดพลาดอะไร เพราะขีดคนดีตอนนี้ผมก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะเนี่ย
Easy, boy.
ไปทางขาวแหละ
Calm down.
เย็นไว้พ่อหนุ่มใจเย็นผมใจเย็นไม่ได้แล้ว
I can't be calm. If we don't get there in time, my true love may be shot.
ถ้าเราไปไม่ทัน เวลายอดดวงใจฉันคงจะโดนยิง
You
ถ้าเธออยากไปชุมนุม
gotta let her rally.
นายน่าจะปล่อยให้เธอไปชุมนุมนะ
Good as the cause is,
มันก็ดีอยู่ หรอกนะแต่ผมปล่อยให้เธอกลายเป็น
I can't let her become a martyr to it.
คนร้ายไม่ได้
I want to marry a flesh and blood woman,
ผมอยากแต่งงานกับ คนจริงๆไม่ใช่รูปปั้นเอาไว้สดุดีวีรกรรม
not a statue in her honor.
I'm sure they know what they're doing.
ฉันแน่ใจว่าพวกเขารู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่
There! There they are!
นั่นไงพวกเขาอยู่ที่นั่น
Beau, what are you doing here?
โบ คุณมาทำอะไรที่นี่
I cannot let you go through with this.
ผมให้ คุณทำแบบนี้ไม่ได้
You'll be killed.
คุณจะถูกฆ่านะ
I'm prepared to die for the cause, Beau.
ฉันยินดีตายเพื่อ สิ่งนี้โบ
You know that.
คุณก็รู้สวัสดีครับ
Do something, please.
ทำอะไรสักอย่างสิขอละ
Do what?
จะให้ทำอะไรอะ
Fight this mob?
ยิงม็อบหรือไง
They'd eat me alive.
คงได้โดนลุมถึง แน่
This is no laughing matter, sir.
นี่ไม่ใช่เรื่อง จะมาตลกนะครับ
They need protecting from
เขาต้องการการป้องกันจากสถานการณ์บางอย่าง
certain elements. Mostly my family.
โดยเฉพาะจากตระกูลของผม
Penelope, I beg you.
เพเนโลปี้ผมขอ ละ
I'll tell you what. Your friend here can drive the wagon for us.
ฉันจะบอกอะไรให้ นะเพื่อนของคุณขับ เกวียนให้พวกเราได้
It'll allow us to shout all the louder.
จะช่วยให้เรา ส่งเสียง ได้มีพลังมากขึ้น
Hooray!
เฮ้ย <laughs> อะไรวะ
Miss Calhoun!
คุณคาฮุน
Miss Calhoun!
คุณคาฮุน
My friend here says he can drive the wagon.
เพื่อนฉัน บอกว่าเขาจะขับรถเกวียนให้ โอ้เยี่ยมเลยโอลิฟคาฮูนปกติแล้วฉันจะเป็นคนขับเองนะแต่วันนี้รู้สึกว่ามีผู้ชายมาร่วมด้วย ถือเป็นเรื่องดีนะ
Well, I ain't never been in a
คือ ผมไม่ เคยเข้าร่วมขบวนประท้วงมาก่อนนะคุณผู้ หญิง
protest march before, madam.
ก็ทำเหมือนพวกเราเป็นฝูงแกะสิ และคนดูพวกนั้นก็เป็นเหมือนพวกฝูงหมาป่าและฉันแน่ใจว่าคุณจะสบายเหมือนอยู่บ้าน ไปกันได้ยัง
All right, ladies.
ก็ได้ครับเอาล่ะสาวๆเรารู้ว่าเพลงเรายอดเยี่ยม
We know our song is a good one, and we know our cause is a pure one.
และเรา เจตนาอัน บริสุทธิ์ของพวกเรา
Let liberty reign!
ขับไปที่ธนาคาร เรียกมาด้วยนะครับ
Mothers, wives, housekeepers, and daughters, we cook the Food and we fetch the water, singing songs
มาไม่มา
Now, now. Take us down Main Street, right through
พาเราไปถนนเส้นหลักตรงเข้าไปในเมืองอยู่ตรงธนาคารเมืองรถ
What's your name?
เป็นน่าจะเป็นกลุ่มม็อบ
Arthur Morgan.
กำลังหญิงนะครับ กลุ่มม็อบพลังสาว พลังหญิง พลังสตรีอะไรอย่างนี้
Too slow.
Vote for women โหวตให้ผู้หญิงนะครับ
Well, they'll hear it all right.
<laughs> มีเพลงด้วย
For the lady, a vote for you and me. This is our cry of freedom, our power is not small.
พลังหญิงดีมากดีมาก คุณมอร์แกน
Are you an old friend of the movement?
รู้จักชื่อเราได้ไง หรือว่าเราได้นำตัวไป ผมไม่ทันได้สังเกตเลย
Calhoun, and maybe a shotgun messenger if
บางทีข้อความอาจมาในรูปกระสุนก็ได้ พอเราไปถึง ขออย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยแล้วกัน
Our message will be
เราส่งสารของเราอย่างสันติคุณมอร์แกน
You can keep your shotgun.
คุณเก็บปืนเอาไว้เองเถอะ
Stay on
อยู่บนถนนหลักเอาไว้ เลี้ยวซ้ายตรงนี้คุณมอร์แกน
Mr. Morgan.
ได้จ้า
These
ดูคนพวกนี้สิ ตื่นเต้นกันน่าดู ฉันรู้สึกได้ ตื่นเต้นใช่ไหม
I believe you
<laughs> เหมือนเขาอยากจะแสดงพลังของผู้หญิงนะครับ น่าจะประมาณว่าแบบผู้หญิงก็สามารถทำงานได้ ผู้หญิงสามารถเป็นผู้นำได้อะไรอย่างนี้มั้ง ประท้วงเพื่อให้เห็นเหมือนเป็นสื่ออะไรเงี้ย แสดงพลังผ่านสื่อผ่านสัญลักษณ์นะครับ ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะผมว่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน แกจะทำให้เราแปดเปื้อนไปด้วยปั๊บ แกทำให้เราแปดเปื้อน อ้าว อะไรเนี่ย ปากหมามาก กลับบ้านไป กลับบ้านไป กลับไปนอนซะไอ้ซื่อบื้อ
Mr. Morgan,
<laughs> ก็น่าจะคิดว่าน่าจะประมาณว่าแบบสมัยก่อนยุคก่อนนะครับ
That's a pretty dumb
คือผู้หญิงอาจจะไม่ได้ขึ้นเป็นใหญ่เท่าผู้ชาย คือจะพูดยังไงดีล่ะ คืออาจจะเหมือนประมาณว่าในสังคมอาจจะแบบว่าผู้ชายต้องเป็นผู้นำนะ ผู้หญิงก็ต้องเป็นผู้ตาม อะไรอย่างนี้ ก็เลยอาจจะมาแสดงสิทธิเสรีภาพ แล้วก็แสดงถึงพลังว่าผู้หญิงก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ อะไรอย่างนี้ ในความคิดผมนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้แหละ สาวๆลงได้แล้ว ไม่เอาหน้าหนุ่มๆ อย่างกับละครสัตว์เลย หุบปากซะ มาทำอะไรกัน เฮกเลอร์เหรอ แต่ว่ายังไงก็เชิญ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังพูดเรื่องอะไร เดี๋ยวเข้าจากที่นี่ซะ กลับบ้านไปเลี้ยงลูกซะ กลับบ้านไป สุภาพบุรุษสุภาพสตรี ใช่เป็นวันที่ดีของเราทุกคนนะตอนนี้
For today
วันนี้เป็นวันที่พวกเราจะอยู่อย่างเท่าเทียมกัน
as equal.
เท่าเทียมเหรอ
Yes, equal, sir.
<laughs> ใช่ เท่าเทียมค่ะ
Equal.
ยุติธรรมและเท่าเทียม นี่มันผิดธรรมชาติ ไร้สาระสิ้นดี
Fair,
ยุติธรรม เท่าเทียม และเสรี
as the founding fathers intended.
เช่นเดียวกับเหล่าบรรพบุรุษ ของบุรุษ ไม่ใช่สตรีสักหน่อย ยายแก่โง่เอ้ยใช่แล้วบอกเธอเลย
Is philosophy
แต่ว่าเนี่ยไอ้สองคนนี้
Hey!
เฮ้ย
What the hell you doing here, boy?
แกมาทำอะไรที่นี่ หนุ่มน้อย
Keep your voice down. I'm trying to listen.
ช่วยเบาเสียงลงหน่อย
Hello, darling cousin.
สวัสดีพี่น้องสุด ที่รัก
Don't you ever speak to me like that.
อย่ามาพูดกับฉันอย่างนั้นนะบ้าชิบ
What are you doing here?
แกมาทำอะไรที่นี่มาฟังนะสิ
Listening, I suppose.
Go help Beau.
คิดว่านะ ไปช่วยโบ
His cousin's a moron.
พี่น้องเขาเป็นพวกงี่เง่า
Them from ruining the speech.
หยุดเขาอย่าให้เขาทำลายการปราศัยโอเคได้เลย
You learn yourself some manners, cousin.
แกจะต้องเรียนมารยาทซะหน่อยแล้วไอ้ญาติฉัน
Haven't you got anything better to do?
ไม่มีอะไรดีๆให้มาทำเราหรือไง
You always was
Bo,
นายนี่มัน
little.
โบ
weren't we just leaving?
พวกเราไปกันได้หรือยัง
Who the hell is this?
และนี่มันใครวะเนี่ย
Follow me, Ron.
ตามฉันมานี่หน่อยสิ
You'll hit me?
Come on.
เร็วเข้า
Can you not see?
น่าจะเป็นญาติของโบนะครับ โอ เค
Come on, Bo. Let's go.
ขึ้นมาของคุณ
Quick now.
เร็วเข้ามา พวกเราต่างเป็นอเมริกันชน เราทุกคน
We gotta go before they think twice.
เรารีบไปก่อนที่พวกนั้นจะเปลี่ยนใจเถอะ
Oh, Lord.
พระเจ้า
Follow me. I know a place.
ตามฉันมาฉันรู้จักที่ มันเป็นสนามรบเก่า
It's an old battlefield no one goes to.
ไม่มีใครไปที่นั่น นี่ครับเดี๋ยวตามโบไปให้โบนำ พาโบออกมาจากสถานการณ์ตึงเครียดนะครับต้องไปเจอญาติที่ไม่ค่อยชอบขี้หน้ากัน
You don't want to go back,
นะไม่อยากกลับไปฟังคำแถลงเหรอ
hear the speech? I ain't voted before.
ฉันไม่เคยลงคะแนนมาก่อนแต่ฉันชัก อยากจะไปลงคะแนนแล้วสิ
Kinda getting hot, voting rights.
I don't know whether to take you seriously, Mr.
<laughs> ผมไม่รู้ว่าคุณจะ จริงจังขนาดไหนคุณมอร์แกน
Morgan. My cousins are my primary concern right now.
ตอนนี้ เรื่องแรกที่ฉันกังวลคือเรื่องญาติของฉัน ถ้า มีคนรู้เรื่องฉันกับเพเนโลปี้
Everyone knows about Penelope and me.
Everyone knows about Penelope and you.
ทุกคนรู้เรื่องนายกับเพเนโลปี้
I know about Penelope and you, and I've been here all 10 minutes.
ฉันรู้เรื่อง นายกับเพเน โลปี้กับนายทั้งที่ฉันอยู่นี่ได้แค่10 นาที เอง
Sooner it's out,
ไม่ช้าก็ต้องรู้
sooner it's resolved.
ไม่ช้าก็ ต้องจัดการ
The sooner it's dealt with, you mean?
ไม่ช้าก็ถูก จัดการนะสิ
We're dealt with.
นายคงหมายถึงพวกเราถูก
Our families, the Grays and the Braithwaites,
จัดการต ระกูลเราพวกเกรนและพวกเบรด เวต
we bury our secrets, and we bury them deep.
เราฝังความลับ ของเราไว้และเราฝังมันไว้ลึกข้างใน ความลับของนายกับสมบัติของนายอะดิ
Secrets and your treasure.
You know, Catherine Braithwaite's got a daughter.
แคทเธอรีนเบรดเวตเธอมีลูกสาว ไม่มีใครเห็น
No one's seen her in years.
ลูกเธอเป็นปีๆเธอไม่ปกติ
She weren't right
เพเนโลปี้เคย บอกไว้
now, and Penelope said,
น่าจะเป็นน้องสาวคนนั้นแน่เลย
I ain't heard about daughters.
ไม่เคยได้ยินเรื่องลูกสาวเคย แต่ได้ยินเรื่อง
I heard about gold.
ทอง
well, Yankee Gold? I fear that's just a story, Mr.
ทองพวก แยงกี้เหรอผมเกรงว่าจะเป็นแค่เรื่องเล่านะคุณมอร์แกน
Morgan. But I don't know.
ไม่รู้ดิ น่าจะเป็น
This is awful.
น้องสาวของเพเนโลปี้คนเมื่อกี้ที่เราไปเจอนะครับ
Nobody died. Ain't that awful.
My cousins are vindictive bastards.
ญาติมันเป็นพวกไม่ปล่อยไป ง่ายๆ
My brothers are vindictive bastards.
พวกพี่ชายฉันมันเป็นพวก ไม่ปล่อยไปง่ายๆ
My cousins are worse.
They started it.
และญาติฉันเป็นนิสัย เสีย
I know, but
ก็รู้แต่ว่า
You should leave.
นายควรไป
I will. As soon as I have enough money,
ฉันจะไป เร็วเท่าที่ฉันมีเงินพอแล้วเมื่อตระกูลของฉัน
when my family... We have money, but I don't.
พวกเรามีเงิน แต่ว่าฉันไม่มี
Is your family very rich?
ตระกูลนายรวยมากเลย สินะ
Yes, well, I believe so,
ใช่ ผมก็คิดว่างั้น
but they keep me out of the discussion.
แต่ว่าพวกเขากีดกันไม่ให้ฉันออกความ เห็น
I have more of a
ผมเป็นพวกแบบ
artistic temperament, so...
อารมณ์ ศิลปินน่ะ ก็คือเพราะงั้นนั่นเหรอ
Oh, is that what they call it?
Yes.
ที่เขาเรียก ใช่
Oh, you made a joke.
โอ้คุณพูด ประชดนี่เอง
I really love her. I do.
แต่ผมรักเธอจริงนะรักจริง
Well, stick around. Maybe you can die for her as well.
งั้นก็อย่า ไปไหน เผื่อบางที นายก็ตายแทนเธอได้
I thought you were trying to make me feel better.
นายพยายามปลอบใจฉันอยู่ใช่ไหมเนี่ย
I gotta go.
ฉันต้องไปแล้วผมด้วยโอ้เดี๋ยวแป๊บนึง
Me too. Oh, damn! I'm gonna be late. My uncle is quite as bad as you would imagine.
ฉันสายแล้วลุงผมเป็นคนแย่มากถ้าที่คุณจะนึกภาพออกเอานี่เงิน
Here,
ของคุณ
your payment. Thank you.
ขอบคุณนะครับ
Excuse me.
ผมขอตัวก่อนนะ โอเคเจอกัน <laughs> ลาก่อน ได้เงินมาเท่าไหร่ดีอะ ดูสิ30 ดอลลาร์ ภารกิจสำเร็จนะครับ โอเค ขอเช็ค quest หน่อย ทำในภายใน4นาที15วิ ไม่เป็นไร ผมไม่ซีเรียสนะ โอเคครับ จบไปอีก quest หนึ่งแล้วนะ โอ้ quest นี้ก็เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะ ควบมาไปควบมามาแถมเสี่ยงอันตรายต่างหาก โอเค ตอนนี้ก็จะมี quest ให้เราทำอยู่ 2 จุดนะครับ หลักๆเลย ก็อยู่ในแคมป์ของเราเป็นใครบ้างอะเลนนี่หนึ่งแล้วก็ ใคร อาบิเกลโรเบิร์ต โอเค 2 quest หลักนะครับ งั้นสำหรับ EP ที่ 14 นี้นะ ผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันคราวหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม